สวัสดีนะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวและแนะนำมังงะแนวที่เป็นเลิฟคอมเมดี้นั่นเองนะฮะซึ่งบอกเลยว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยทำมาได้จั๊กจี้หัวใจมากและที่สำคัญเลยคือเพิ่งจบไปเมื่อไม่นานมานี้เองในไทยนะครับผมเรื่องนั้นก็คือ เธอน่ะแอบชอบฉันอยู่ใช่มั้ยนะครับผม จากสำนักพิมพ์ลักพิมพ์นะของผู้แต่งเรื่องเนี่ยคือโคดะโนโซมิภาพคืออิจิ Hiiro นะผมแล้วก็ออกแบบตัวละครคืออาซุริฮิวงะนั่นเองนะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าเรื่องนี้น่าสนใจอย่างมากนะ และจะเป็นยังไงมาดูรายละเอียดภายนอกกันก่อนนะครับ เริ่มจากปกหน้าก่อนเลยละกันปกหน้าก็จะมีชื่อเรื่องนะผมที่ต่างงานตาแล้วก็ตัวเลข บอกนะว่าเล่มที่เท่าไหร่นั่นเองครับผมแล้วก็ภาพปกเนี่ยเป็นภาพที่ดูเรียบๆนะครับผมนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของสำนักพิมพ์ด้วยนั่นเองนะครับผม ทีนี้ก็เป็นสันนะก็จะมี โลโก้ของสำนักพิมพ์นะผมแล้วก็ชื่อเรื่องเหมือนกับที่หน้าปกเลยแล้วก็เลขเรื่องแล้วก็ มีภาพหน้าปกนะผมชื่อภาษาญี่ปุ่นตัวเล็กๆแล้วก็ รายชื่อ ผู้แต่งเรื่องวาดภาพประกอบแล้วก็ออกแบบตัวละครนั่นเองนะฮะ ต่อมาเป็นด้านหลังนะผมด้านหลังก็จะมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นก็จะมีชื่อภาษาญี่ปุ่นนะแล้วก็ต้นทางนะผมว่าอะไรยังไงนะแล้วก็ราคาปก135 บาทนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวเรื่องย่อนั่นเองนะฮะ เรื่องย่อเนี่ยก็คือคุโรยะโซคิจิเนี่ยนักเรียนม.ปลายปี2เนี่ยที่ถูกรุ่นพี่ชิราโมริคาซุมิที่เป็นรุ่นพี่ของชมรมวรรณกรรมเนี่ยที่เขาแอบชอบมาตั้งแต่ตอนเข้าเรียนใหม่ๆเนี่ยได้ถามเขาว่าเธอน่ะแอบชอบฉันใช่ไหมคุโรยะที่ถูกอ่านใจจนหมดเปลือกจึงได้สารภาพรักไปเพราะความหวั่นไหวครับแถมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องตกลงทดลองคบกันอีกด้วยเรื่องราววัยรุ่นแบบทดลองคบกันที่ต้องถูกรุ่นพี่ขี้แกล้งเนี่ยให้เขินแต่ก็ดีใจได้เปิดฉากขึ้นแล้วรับรองว่าจั๊กจี้หัวใจอย่างแน่นอนนะผมกับเรื่องนี้นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูละเอียดภายในกัน เริ่มจากปกในก่อนนะครับ ซึ่งปกในเนี่ยก็จะมีเทคข้อความเข้ามาให้อ่านแล้วนะ ครับประมาณนี้สำหรับปกในที่มาเป็น ตัวในเล่มบ้างก็จะเปิดมาจะเป็น ภาพสีนั่นเองนะครับผมจะเป็นภาพสีแค่ หน้าเดียว นะอันนี้ก็จะเป็นขาวดำแล้วแต่ในความเป็นจริงเนี่ยของทางญี่ปุ่นเองคาดว่าน่าเป็นภาพสีมาก่อนนะครับผมเพราะว่าจากการลงทรงลงสีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่าง มากเลยนั่นเองนะฮะ ใช่ไหมมันจะมีความแตกต่างนะผมอันนี้คือขาวดำจริงๆแล้วอันนี้คือ เคยเป็นภาพสีมาก่อน ทีนี้มาพูดถึงในส่วนของลายเส้นของเรื่องนี้นะผมคือลายเส้นของเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามอย่างมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่องก็ถือว่าไม่แย่เลยทีเดียวถ้าผมให้คะแนนทั้งลายเส้นและเนื้อเรื่องเนี่ยก็ ให้ไปแบบ เต็ม5ทั้งคู่เลยนะครับผมเพราะว่าลายเส้นทำมาได้ดีมากรวมถึงการสื่ออารมณ์ของตัวละครเนี่ยทั้งตัวเอกเองหรือว่าตัวนายเอกเองก็ ทำมาดีพอสมควรเลยส่วนเนื้อเรื่องก็ น่าสนใจและน่าติดตามอย่างมาก นั่นเองนะครับผม ต่อมาเป็นส่วนของความหายาก ความหายากหรือช่องทางการสั่งซื้อนะคือเรื่องนี้เนี่ยคือจบ3เล่มจบใช่ไหมนี่คือ3เล่มจบ นะผมราคาปกเนี่ยคือ135บาทอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคือการหาซื้อเนี่ยหาซื้อได้ผ่านทางช่องทาง www.luckpim.com ได้เลยนะผมแล้วก็ถ้าใครอยากไปเดินดูซื้อหน้าร้านก็อาจจะมีหน้าร้านบางแห่งอย่างเช่นแบบร้านนายอินหรือจะเป็นยักษ์ช็อปนั่นเองนะผมก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับแต่ถ้าใครสะดวกก็แนะนำเว็บไซต์ของลักพิมพ์นั่นเองนะฮะที่มาเป็นความเห็นส่วนตัว เนี่ยเรื่องแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของลายเส้นนะขอขยายลายเส้นหน่อยลายเส้นเนี่ยคือทำมาได้ ดีมากนะครับผมแล้วก็การเล่าเรื่องของเขาอะไรต่างๆของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะ perfect นะคือลายเส้นเนี่ยการสื่ออารมณ์ของตัวละครเองหรืออะไรเองเอยเนี่ยรวมถึง พวก background ข้างหลังเนี่ยถือว่าทำมาได้ สวยงามอย่างมากเลยนะครับผมนะอันนี้ผมขอไม่ติเลยละกันเพราะว่าค่อนข้างที่จะสวยงามและเก็บรายละเอียดดีมากต่อมาในส่วนของเนื้อเรื่องเองเนี่ยเนื้อเรื่องก็ต้องบอกว่าเป็นเนื้อเรื่องที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนนะครับผมเป็นเลิฟคอมเมดี้ที่ค่อนข้างที่จะ สบายหัวนั่นเองนะครับผม ก็ บอกได้เลยว่า ดี ดีดีมากนะ ดีมากสำหรับ ตัวของเรื่องนี้ที่อ่านมานั่นเองแล้วก็คุ้มค่ากับที่ซื้อมามากนะครับที่มาเป็นส่วนของความรู้สึกส่วนตัวจริงๆละว่า มันรู้สึกยังไงตอนอ่านนะคือตอนอ่านเนี่ยมันก็เข้าใจได้ง่ายนะ <laughs> เพราะว่าอ่านไปมันก็อ่านเรียงๆกันก็ถือว่าการลำดับการเล่าเรื่องของเขาเนี่ยทำมาได้ ดีมากนะผมนะแล้วก็ตอนจบเองก็ถือว่าทำมาได้ ใช้ได้นะ ไม่แย่นะผมเป็นการเล่าเรื่องที่ถามว่ามันจบดีมากที่สุดไหม มันก็ไม่ที่สุดสำหรับผมแต่ถือว่ามันที่สุดสำหรับเรื่องนี้แล้วละกันนะครับผมนะพูดได้ก็ประมาณ เท่านี้แหละที่คิดว่ามันดีที่สุดแล้วส่วนถ้าใครกำลังหาแนว มังงะเลิฟคอมเมดี้ที่จำนวนเล่มจบมีน้อยนะผมนะก็คือ 1-3 เล่มจบเองแล้วก็ต้องการแนวแบบเลิฟคอมที่สบายหัว เนื้อเรื่องเข้าใจง่าย ไม่มีอะไรให้คิดมาก ก็แนะนำครับผมสำหรับเรื่องนี้นะ เธอน่ะแอบชอบฉันอยู่ใช่ไหมนะผมจากสำนักพิมพ์ลักพิมพ์นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ luckpim.com ได้ หรือจะเป็นหน้าร้านนายอิน หรือจะเป็นร้านยักษ์ช็อปก็ได้นะผมตามที่สะดวกกันเลยนะ บอกเลยว่าเรื่องนี้น่าสนใจมาก คลิปนี้ลาไปก่อนแค่นี้กัน ใครสนใจก็ไปหาซื้อดูนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ